Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, equipe é bom. Menina, fica à vontade, até faça festa. Me liga mais tarde, vou agora vou nessa. Gata me liga, mais tarde tem balada.
สวัสดีครับผมชัยมาลีนนะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำลูกค้ามือใหม่นะครับผมมีลูกค้าถามมาว่า เครื่อง2จังหวะและ4จังหวะต่างกันอย่างไรนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาชำแหละเป็นตัวตัวให้ดูกันเลยครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง2จังหวะนะครับ6แรงม้าตัวนี้จะเป็นเครื่อง4จังหวะนะครับ6แรงม้าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าต่างกันอย่างไรนะครับผมเดี๋ยววันนี้ขอมาชี้แจงเรื่อง การจำหน่ายเครื่องเรือของทางร้านเราหน่อยนะครับผมหน้าร้านที่บางบอน5นะครับผมจะไม่มีคนเฝ้านะครับผมถ้าลูกค้าอยากมาดูเครื่องนะครับโทรนัดผมก่อนหรือไลน์นัดผมไว้นะครับเดี๋ยวผมวิ่งมาเปิดร้านให้ดูนะครับผมแต่ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับสามารถสั่งมาได้ตลอดเลยครับผมมีทีมงานพร้อมรอจัดส่งลูกค้านะครับผมจัดส่งเร็วมากร้านผมเพราะผมทำอะไรแต่งรถด้วยร้านผมจะเป็นร้าน VIP นะครับผมเขาก็จะส่งของของเราก่อนนะครับผมก็จะให้ ทางร้านของผมเนี่ยครับส่งเครื่องเรือให้ผมด้วยเพราะฉะนั้นร้านผมจะส่งเร็วมากนะครับผมตอนนี้ระบบเก็บเงินปลายทางยังไม่มีนะครับเพราะว่าเครื่องเรือ เวลาแพ็คกล่องแล้วนะครับกล่องใหญ่มากเพราะมีโฟมกันกระแทกนะครับผมพอเก็บเงินปลายทางแล้วผมโดนหักเปอร์เซ็นต์เยอะมากครับผมกำไรผมทำเครื่องเรือเนี่ยกำไรหลักร้อยหลักพันนะครับไม่ได้กำไรเยอะก็เลยขอ อภัยในความไม่สะดวกเรื่องเก็บเงินปลายทางนะครับผม ต่อไปนะครับผม ลูกค้ามือใหม่นะครับผมสามารถส่งรูปเรือนะครับผมแล้วก็คำถามมาไว้ในไลน์ได้นะครับผมไลน์ผมจะใช้เบอร์โทร 061-754-6614 นะครับผมเป็นเบอร์โทรด้วยเป็นไลน์ด้วยนะครับผมเวลาลูกค้ามีคำถามนะครับผมทิ้งข้อความไว้ในไลน์นะครับเดี๋ยวผมว่าผมมาตอบให้เลยนะครับ และถ้าด่วนๆนะครับโทรเข้ามาได้เลยครับผมจะพยายามรับโทรศัพท์ลูกค้าทุกครั้งครับแต่ถ้าไม่ได้รับนะครับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับเพราะผมจะทำงานหลายอย่างครับผมเครื่องเรือผมทำเป็นงานเสริมงานอดิเรกนะครับผมเวลาโทรมาปรึกษาครับเอาเป็นเรื่องสำคัญสำคัญเลยครับ เวลาทำงานนะครับ3-4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็พิมพ์ข้อความทิ้งไว้ก็ได้ครับผม เวลาพักผ่อนผมก็ต้องขออนุญาตด้วยนะครับผมเพราะว่าเราทำงานหนักครับขอพักผ่อนมีเรื่องคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้ถ้าเวลาทำงานโทรเข้ามาได้ตลอดคำถามอะไรพิมพ์เข้ามาได้ตลอดนะครับผม โอเคครับผมแล้วอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมเครื่องเรือผมนะครับลูกค้ามือใหม่กลัวโกงนะครับผมคือเรื่องโกงเนี่ยครับตัดประเด็นนี้ไปได้เลยนะครับผมผมทำเครื่องเรือนะครับไม่ใช่อาชีพเดียวครับผมเครื่องเรือเนี่ยเริ่มจากความชอบครับผมแล้วมาทำขายนะครับผมเพราะเรารู้จักโรงงานที่ผลิตอะไหล่รถให้เรานะครับผมและที่สำคัญผมทำรูปแบบบริษัทนะครับผมผมทำรูปแบบบริษัทนี่นะครับผมเพราะฉะนั้นตัดเรื่องการโกงไปได้เลยครับผมโอนเงินส่งของได้เลยครับผมลูกค้าผมนะครับส่วนใหญ่เป็นทหารตำรวจทั้งนั้นนะครับผมการโอนเงินของเขานะครับมียอดเป็นแสนยอดหลายๆหมื่นครับก่อนเขาโอนเขาเช็ค ประวัติอาชญากรผมหมดแล้วครับผมเขาถึงกล้าโอนนะครับผมระดับผู้พันอย่างเงี้ยครับผมระดับนายพลอย่างเงี้ยครับสั่งเครื่องกับผมครับ โอนได้เลยครับส่งของแน่นอนและส่งเร็วด้วยครับผม แล้วก็เรื่องเครื่องเรื่องอะไรนะครับมั่นใจได้เลยเบิกอะไหล่ได้ทุกชิ้นหรือนะครับสามารถสั่งทางออนไลน์ได้เลยนะครับผมเพราะอะไหล่พวกนี้ใช้กับแบรนด์ใหญ่ๆแบรนด์ดังๆเทียบได้เลยนะครับผมช่างก็มาซื้อเครื่องกับผมนะครับก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องอะไหล่นะครับผมเราเอาเทียบได้เลยเพราะว่าอะไหล่พวกนี้นะครับอย่างแบรนด์ยามาฮ่าก็ใช้อะไหล่ตัวเดียวกันหัวเทียนเนี่ยครับเทียบได้เลยกับมอไซค์นะครับผมใบพัดนะครับผมเทียบได้เลยนะครับโตฮัตสุยามาฮ่านะครับอย่างเครื่องนี้ลูกค้าก็เอาไปเทียบกับโตฮัตสุนะครับผมตัวนี้ก็เทียบกับยามาฮ่าได้เลยครับอะไหล่ส่วนใหญ่ใช้ด้วยกันได้นะครับผม และที่สำคัญครับเครื่องนี้รับประกันครับผม ผมเอาเครื่องมาขายให้ราคาถูกถูกมากถูกกว่าจีนด้วยแต่เรื่องการรับประกันคือเหมือนผมเฉือนเนื้อตัวเองครับมาทำรับประกันให้เพื่อนๆรับประกันของผมจะรับประกัน6 เดือนนะครับรับประกัน ลักษณะ ปัญหาที่เกิดจากการประกอบเกิดจากเครื่องยนต์ที่มีปัญหานะครับผม ก็คือเรารับประกัน6 เดือนครับผม ต้องเน้นย้ำลูกค้านะครับการรับประกันของผมก็คือว่า ลูกค้าต้อง run-in ปกตินะครับใช้ auto lube ใช้น้ำมันเครื่องก็คือตามสเปคของเครื่องยนต์ของเครื่องเรือนะครับผมการรับประกันไม่ได้หมายความว่าลืมผสม auto lube แล้วเครื่องเบรกอยู่ในรับประกันแบบนี้ไม่ใช่นะครับการรับประกันหมายถึงอยู่ดีๆกล่องไฟไม่จ่ายไฟแบบนี้รับประกันแน่นอนครับผมผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับถ้าอยู่ในช่วง6 เดือนนะครับผมเรื่องรับประกันและเรื่องราคานะครับผมจะมีแจ้งนะครับทั้งในโพสต์นะครับผมในโพสต์แล้วก็ในคลิปวิดีโอผมก็พยายามจะแจ้งให้ครบถ้วนนะครับช่องทางการติดต่อย้ำอีกทีครับ 0617546614 นะครับผมเป็นเบอร์ไลน์ด้วยเพื่อนๆสบายใจนะครับผมมาต่อไปมาดูเครื่องนะครับมีน้องเข้ามาบอกว่าเป็นมือใหม่นะครับผมไม่เข้าใจเครื่อง4จังหวะกับ2จังหวะต่างกันอย่างไรนะครับผม